มัสยิดเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงระหว่างชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียวกัน มุ่งเน้นกิจกรรมในมิติทางศาสนาและวัฒนธรรม โดยใช้พื้นที่ศาสนสถานเป็นศูนย์การเรียนรู้และถ่ายทอดภูมิปัญญาพัฒนาคุณภาพคนในสังคม เพื่อเป็นคนดีมีคุณธรรม เพื่อความเข้มแข็งของชุมชน ด้วยมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน สนองนโยบายการพัฒนา ยกระดับปรับวิถีชีวิต คนในชุมชนภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คณะกรรมการมัสยิดได้รับการคัดเลือกจากการเห็นชอบของคนในชุมชน ซึ่งแต่ละท่านแน่นอนว่าต้องมีดีที่คือชาวบ้านได้เห็น จึงมอบหมายความรับผิดชอบ ซึ่งชาวมุสลิมเรียกว่าอามานะห์เป็นตัวแทนหรือแกนหลักในการนำพาชุมชนในทุกๆด้าน มัสยิดดุนนุนช้างเผือกจัดการคัดเลือกคณะกรรมการ แทนชุดเดิมที่หมดวาระ มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เป็นกรรมการในการคัดเลือกในครั้งนี้
ครับก็วันนี้เราจะทางคณะกรรมการอิสลามจังหวัดได้มาทำการคัดเลือกนะครับกรรมการมัสยิดดุนุษของช้างเผือก ซึ่งหมดวาระไปนะครับวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับว่าสามารถที่ จะสรรหากันได้ครบนะครับแล้วก็มีความสามัคคีนับว่าเป็นมัสยิดที่ มีความสามัคคีความเข้มแข็งนะครับร่วมกันทำงาน เราก็ได้สำหรับผู้ที่มีอามานะห์นะครับที่จะเข้าไปทำงาน
เลือกตั้งได้รับความวางใจไว้วางใจจากสัปบุรุษมัสยิดช้างเผือกก็ คิดว่าจะทำงานให้ดีที่สุดแล้วก็มีคนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมงาน ก็คิดว่าต่อไปในวันข้างหน้า การงานที่ได้รับมอบหมายก็จะ รวดเร็วขึ้นเนื่องจากศักยภาพของคนรุ่นใหม่เข้าที่เข้ามา แล้วก็เรื่องของการดำเนินการก่อสร้างมัสยิดก็จะ เร็วขึ้นเนื่องจากได้รับอนุญาตจากเทศบาลให้ ปรับปรุงก่อสร้างเรียบร้อยแล้ว
จริงค่ะ อยากได้คนที่ทำงานจริง ๆ เพราะว่าเคยเคยเลือกมาหลายสมัยแล้ว แล้วถึงเวลาประชุมก็ไม่ได้มาประชุม ไม่ได้ออกเสียง ไม่ได้ออกความเห็น อยากได้เด็กรุ่นใหม่รุ่นเนี้ยขึ้นมาทำงาน วันนี้ดีใจมากที่ได้เด็กรุ่นใหม่ค่ะ
นะครับ ก็พี่น้องมุสลิมชาวบ้านช้างเผือกก็มาร่วมกัน แล้วก็เลือกสรรคัดสรรนะครับ บุคคลที่จะเป็นตัวแทนของสัปปะรดเข้ามาเพื่อที่ทำนุบำรุงพัฒนามัสยิดของเราในอนาคตต่อไปนะครับ ก็ มองดูจากคณะกรรมการที่สัปปะรดได้คัดเลือกคัดสรรเข้ามาก็ล้วนแต่ดูแล้วเป็นผู้ที่มีศักยภาพดีนะครับ มีความรับผิดชอบมีอามานะห์แล้วก็ที่สำคัญมองดูแล้วคนเหล่านี้มีอามันมาละหมาดมัสยิดอย่างน้อยๆวันศุกร์เป็นประจำอยู่นะครับ ตามที่มองดูเมื่อตะกี้นี้ ก็หวังว่าคงจะได้ร่วมมือกันในการที่จะช่วยกันนะครับ มาบริหารมัสยิดนะครับที่สำคัญนะครับ ทุกคนต้องเสียสละนะครับ ฝากถึงคณะกรรมการด้วยว่าเมื่อ ชาวบ้านสัปเหร่อนะครับเลือกตั้งเรามาแล้วคัดเลือกเราเข้ามาแล้วเราเป็นตัวแทนของสัปเหร่อทั้งหมดนะครับเราก็ต้องนะครับได้รับความไว้วางใจแล้วเราต้องรักษาอามานะห์ความรับผิดชอบอันนี้นะครับเมื่อมีการมีงานอะไรต้องมาช่วยกันอย่างน้อยๆเวลาประชุมอย่าได้ขาดนะครับมาช่วยกันใช้ความคิดในการที่จะช่วยกันในการนะจัด บริหารมัสยิดของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ในคำสอนอิสลามอามานะห์หมายถึงความซื่อสัตย์ความไว้วางใจและความรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าแท้จริงเราได้เสนออามานะห์ให้แก่ชั้นฟ้าทั้งหลายแผ่นดินและขุนเขาทั้งหลายและพวกมันปฏิเสธที่จะแบกรับเพราะกลัวว่าจะไม่สามารถแบกรับภาระอันหนักอึ้งนั้นได้แต่ทว่ามนุษย์กลับยอมแบกรับมันแท้จริงมนุษย์นั้นเป็นผู้อธรรมและโง่เขลายิ่งท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเมื่อมีการละเลยในหน้าที่รับผิดชอบก็จงรอวันแห่งความพินาศซอฮาบะห์ถามว่าวันการละเลยหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นอย่างไร ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าเมื่อมีการมอบหมายกิจการหน้าที่ความรับผิดชอบใดๆแก่ผู้ที่บ่เหมาะสมจงรอเวลาแห่งความพินาศเถิด ชุมพลศรีสมบัติข่าว muslimchiangmai รายงาน